สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันศุกร์นั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า และความสำเร็จนะครับ ไพ่ราชาแห่งเหรียญจะพูดถึงความสำเร็จที่รอคอย ความก้าวหน้าในสายอาชีพที่ทำ หรือว่าในสิ่งที่ทำอยู่ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับ คนเกิดวันศุกร์เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ สิ่งใดที่ทำอยู่ก็จะสำเร็จได้ เป็นช่วงเวลาที่สามารถจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา เป็นช่วงเวลาที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือในสิ่งที่ทำ เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานช่วงหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ในช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นดี ทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆนั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าไพ่สิบเหรียญยังจะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จและ โอกาสของคนเกิดวันศุกร์นะครับเรียกได้ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ต้องได้ไพ่สิบเหรียญนะครับซึ่งจะเป็นไพ่ที่จะพูดถึงการที่ลงทุนทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จได้จะได้ผลตอบแทนที่ดีได้ก็เมื่อได้ไพ่ใบนี้แหละครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับเรายังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างนะครับในเรื่องของการทำงานบางคนมีเกณฑ์ได้กลับไปทำงานกับครอบครัวนะครับหรือว่าใครที่ทำงานกับครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วรวยก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ยังจะพูดถึงในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่านะครับหรือว่าผู้คนที่เคยห่างหายไปนานกลับมานำพาเอาข้อเสนอดีๆหรือว่าโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันศุกร์ด้วยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ก็ว่าได้นะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้คนเกิดวันศุกร์กับไพ่ราชาแห่งดาบเราจะพูดถึงช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยเก่งหาเงินฉลาดหาเงินนะครับมักจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นริเริ่มในการลงมือทำอะไรใหม่ๆเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆที่เข้ามาหรือว่ามองเห็นไอเดียมองเห็นโอกาสในการหาเงินผ่านช่องทางต่างๆก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แต่สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้นั่นก็คือจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นแม้จะหาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่ครับเรียกได้ว่าใช้เงินเก่งด้วยนะครับมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้หมด มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ไพ่สามถ้วยจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ที่ในช่วงนี้ การเงินพอมีพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสน แต่จะมีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมาก เป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้น มักจะหมดเงินไปกับเรื่องต่างๆ ทั้งที่จำเป็นบ้าง และในหลายๆเรื่องที่ไม่จำเป็นบ้างนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับเรื่องของตัวคุณเอง และเรื่องของคนในครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์เองก็ต้องรักษาสมดุลทางการเงินของตัวเองให้ดีนะครับไพ่จัสติกก็เช่นเดียวกันนะครับ จะพูดถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีรายจ่ายเยอะ อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับ ระวังในเรื่องของการใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงิน ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงิน เราก็จะต้องพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับ ดวงโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์นั้น มีเกณฑ์จะมีโชคลาภนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีคนนำพาเอาโชคลาภหรือว่านำพาเอาสิ่งดีๆมาให้นะครับ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชค สามารถที่จะเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับ โชคลาภของคนเกิดวันศุกร์จะมาจากคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเพื่อนฝูงคนสนิทนำพามาให้นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป มีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับ ดวงการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าช่วงนี้น่าชื่นอกตรมนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ไพ่เดอะมูนจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่คนเกิดวันศุกร์นั้น จะดูเหงาหงอยเศร้าสร้อยสักหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ มีความทุกข์ใจมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักนะครับ ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมีลุ้นแต่ก็ไม่คืบหน้าไม่ไปไหนสักทีเรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์นั้นไม่พัฒนาไปสักเท่าไหร่นักนะครับคงได้แต่บอกว่าให้ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆอ่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับประคับประคองสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ไปให้ได้ก่อนนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยจะทำให้คุณนั้นมีความสุขกายสบายใจสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าจะคบต่อก็ไม่มีความสุขแต่จะเลิกก็เลิกไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ความทุกข์ใจมาเยือนหรือว่าคนรักนั้นทำให้คุณต้องเสียใจเพราะสถานการณ์บางสถานการณ์หรือเรื่องบางเรื่องที่เข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ก็ต้องรักษาใจตัวเองให้ดีนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้รวมถึงจะต้องระวังการมีปัญหากระทบกระทั่งกันนะครับกับครอบครัวของคนรักไม่ว่าจะเป็นแม่พี่สาวน้องสาวหรือว่าคนในครอบครัวของคนรักที่เป็นผู้หญิงนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกับพวกเขาเหล่านี้ได้หรือว่ามีปัญหากับพวกเขาเหล่านี้หรือว่าพวกเขาเหล่านี้อาจจะเข้ามาแทรกแซงปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเข้ามาแทรกแซงความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ สำหรับคนโสดกันบ้างคนโสดที่เกิดในวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะมีความสุขนักเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเศร้าซะมากกว่าความสุขคนโสดเองก็ยังไม่มีใครเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักรวมถึงหลายๆท่านเองก็ยังรู้สึกเข็ดกับการที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันศุกร์นะครับ ให้พบเจอความสุข ความสบายใจที่ตามหา หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญา สำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า